ตอนนี้นะคะเราก็พาทุกคนมาอยู่กันที่ CENTRAL WESTVILLE ราชพฤกษ์นะคะ ก็เป็นเซ็นทรัลที่เปิดใหม่ แล้วก็คนเยอะมากรถเยอะนี่ ข้างหลังเขาก็จะจัดนี่เลย เป็นโซนคริสต์มาสตอนนี้เราอยู่กันที่ชั้นหนึ่ง เดี๋ยวเราจะเดินลงไปดูข้างล่าง แล้วก็เดี๋ยวก็เดินดู ชั้นแล้วก็โซนที่เราชอบกัน เดี๋ยวไปดูกันค่ะ อันนี้นะคะถ้าเราอยากจะรู้ว่าชั้นไหนมีบริการอะไรบ้างนะคะเขาก็จะมีติดไว้ก็คือเหมือนทุกที่เลยเหมือนทุกเซ็นทรัลเลยอย่างชั้น G ก็จะมีพวกแฟชั่น พวกเอ่อท็อป โมจิยูนิโค นะคะแล้วก็พอชั้นหนึ่งก็จะเป็นพวกซูเปอร์สปอร์ตก็คือที่เรายืนอยู่ตรงนี้แล้วก็ชั้นสองก็จะเป็นพวก power buy อะไรอย่างเงี้ยพวกพวกที่เป็นแบบว่า ไลฟ์สไตล์ แล้วส่วนชั้นสามจะเป็นโรงหนัง มีโรงหนังด้วย อืม ค่ะที่นี่นะคะก็เป็นเซ็นทรัลที่ คนรักสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยก็คือพาเขามาเดินเล่นก็คือเป็นเป็นห้างที่แบบว่าเป็นห้างที่เหมาะกับคนที่รักสัตว์เลี้ยงนะคะแล้วก็แต่ว่าคนที่ไม่ได้ชื่นชอบหรือว่าไม่ได้เลี้ยงสัตว์เลี้ยงก็มาเดินได้นะ อืม นี่อันนี้ก็จะมีโซนสปอร์ต ใช่ อันนี้ก็คือดีมากเพราะว่าเรากำลังหาที่ที่แบบว่า เออสัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะพาคุณมารวย มาเดินเล่น ร้านนี้สวยนะ นี่อันนี้ก็น่ารักนะเป็นพวกขนม ทำร้านน่ารักมาก น่ากินด้วย อุ้ยน่ากินอ่ะ
ขอขออนุญาตอุ้มน้องไว้ก่อน อุ้มน้องไว้ก่อนเดี๋ยวไปนับถอยหลังนะคะ สามสองหนึ่งนะคะสำหรับซื้อสินค้านะคะก็ลดราคาอะไรไปนะคะดูได้เลยในถุงนะคะอ่ะโอเคโอ้โหสวัสดีเก่งมาก
นี่ตอนนี้เรากำลังมาร่วมแคมเปญของ CENTRAL WESTVILLE นะคะก็คือเขาจะให้เราโหลดนะคะแอปของ Central Life นะคะแล้วก็จะได้รับไอศกรีมไปทานกันเดี๋ยวเราต่อคิวกันค่ะ
สแกนเสร็จแล้วเราก็จะได้รหัสนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็คลิกรหัสลงไปที่หน้าจอแล้วเราก็จะได้รับสิทธิ์ในการ
ตอนนี้เรากำลัง รอคิวรับไอศกรีมนะคะ
พิซซ่ากาชบ นตื่นเต้นไหมคะ รางวัลของเรามีหลายอย่างมากเลยนะคะขึ้นอยู่กับว่าช้อปปิ้งในวันหยุดเนาะสร้างความสุขเล็กๆน้อยๆให้กับชีวิตของเราสร้างความประทับใจนะคะได้ที่
ขออนุญาตได้เลยใช่ไหมครับ
photo room ของ CENTRAL WESTVILLE ของเราได้เลยค่ะและนอกเหนือจากนั้นแล้วนะคะคนที่สองลูกค้ายังมีสิทธิ์ในการลุ้นรับ
เป็น two-tone ค่ะ ใส่โทนค่ะ
ไอโฟน สิบห้า
อันนี้ยืนยันได้เลย
การที่ดูกับเราแล้วนะคะลูกค้าโพสต์รูปของโปรไฟล์ของลูกค้า
อันนี้เขาก็จะมีให้เลือก นมฮอกไกโด two-tone ชาเขียวแต่ว่าเรากิน two-tone
โพสต์ลงเฟซบุ๊ก แล้วก็ตั้งเป็นสาธารณะนะคะหลังจากนั้นให้ติดแฮชแท็ก
ขอบคุณค่ะ ได้มาแล้ว
ของเรากันก็คือ CENTRAL WESTVILLE
นี่
นี่มีกิจกรรมนี่
ดูดิ โอ้ยน่ารักอ่ะ
เป็นไง
จะบอกว่าอร่อยมาก
มันคืออะไรอ่ะ
หอม หอมแบบมัทฉะแล้วก็มีความนมฮอกไกโด
ไปดูด้วย
ถ้าถ้าใครมานะก็คือ two-tone ไปเลย
ที่สำคัญฟรี
อืม ทานฟรีนะคะ อร่อย
แล้วดูกิจกรรมมันนี้ดิกิจกรรม
อืม อันนี้ก็จะมี กิจกรรมฉลองเปิดนะคะก็คือ นี่เลยโตโยต้า โคโรล่าคอร์ดนะ ครบช็อปครบทุกหนึ่งพันก็ลุ้นลุ้นรางวัลไปเลย
นี่ก็คือคันนี้
อืม อุ้ย น่าสนใจเนาะ
ลบเขาหนึ่งพัน
อืม นี่นะคะก็ถ้าใครนะคะที่มาช็อปแล้วนะ ครบหนึ่งพันเราก็มีสิทธิ์ลุ้นอ่ะคือเป็นเป็นแคม
ระหว่างระหว่างวันที่ยี่สิบเก้านี่นะ
แคมเปญที่ดีก็คือนี่เลยช็อปกันตั้งแต่วันที่ห้างเปิดยี่สิบเก้าพฤศจิกายนจนถึงยี่สิบสี่มกราคมกันไปเลยเพื่อจะได้เป็นแบบ เนาะผู้โชคดีตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะพาทุกคนขึ้นไปโซน Pet Park นะคะก็คือเป็นโซนสำหรับสัตว์เลี้ยง ในโซนนี้ก็จะอยู่ที่ชั้น ชั้นหนึ่ง โซนนี้ก็จะอยู่ชั้นหนึ่งนะคะก็คือจะมีความแบบเป็นลมโฟโฟหน่อยก็จะไม่ได้ไม่ได้แอร์ทั้งทั้งทั้งหมดนะคะก็จะมีความแบบว่ามีบรรยากาศ ของข้างนอกเข้ามาด้วยนี่อันนี้เป็นต้นคริสต์มาสที่เขาทำไว้ตรงลานตรงกลาง ส่วนด้านล่าง เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นกันไปอีกชั้นหนึ่ง นี่ นะคะมันก็ต้องมีนี่ไง เราไม่ได้พาคุณมารวยมาด้วยนะวันนี้ เดี๋ยวเราโซน ชั้นหนึ่งฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นโซนที่เป็นด้านธุรกรรมการเงินด้วยแล้วก็พวกออฟฟิศเมทอะไรอย่างเงี้ย นี่อันนี้ก็จะเป็นโซนของฟูกุมัทฉะอะไรอย่างเงี้ยค่ะของหวานแล้วก็โซนอาหารก็จะอยู่ชั้นนี้มีเหมือนกันร้านตับมั่วอันนี้ ชอบมากแล้วก็อินทนินก็มี อเมซอน แล้วก็ นี้ก็จะเป็นมุมเราขึ้นมากันอยู่ที่ชั้นสองนะคะก็จะเป็นมุมของ มุมเด็กเล่นนะคะ นี่เราขึ้นกันมาที่ชั้นสามแล้วนะคะก็จะเป็นโซนแบบเหมือน outdoor เนาะ
ใช่
เออ นี่ กว้างมากเลยนะแล้วก็นี่เลย เขาจะมีเป็นลาน
มีลานวิ่ง
ลานวิ่งนะคะก็คือสายออกกำลังกายเนาะมาใช้บริการได้เลยนี่ เป็นลู่วิ่งไปเลยนะนู่น
เดี๋ยววันหลังเราจะวิ่งกันเนาะ
เดี๋ยวเราจะลองมาวิ่งกัน
เราจะหาสักอาทิตย์ละวันนะที่เราจะมาออกกำลังกายกันอ่ะน่าจะดีนะ
ก็คือใกล้บ้านก็คือเราได้ที่ออกกำลังกายใหม่นั่นเอง
ใช่ ดีเลยอ่ะสวยมาก
นี่ ก็คือพาน้องหมาเดินขึ้นขึ้นมาชั้นนี้แล้วก็มาวิ่งเล่นก็ได้นู่นนู่น
เราเราไปข้างใน
นู่นนู่นนู่น
<laughs>
เห็นไหม
เราต้องพาคุณมารวยมาแน่ๆเลย
นี่เดี๋ยวคุณวรวยก็จะมาวิ่งเล่น ที่เซ็นทรัลนะคะ น่ารักมากนี่เขาก็จะมีสนามหญ้าด้วยนะเป็นสนามหญ้าจริงนะเป็นหญ้าจริง ที่เอาไว้ให้แบบว่าสัตว์เลี้ยงได้วิ่งเล่นกันได้นะ สิ อันนี้ก็คือฟ้าสวยมาก ลู่วิ่งนี่คือแบบว่าเยอะมากไม่ได้แบบวงวงแบบ วงรีอย่างเดียวนะคือแบบ วิ่งได้ยาวอ่ะคือ เขาทำออกมาได้ดีมากๆเหมาะกับ สุขภาพ สัตว์เลี้ยง
เหมือนว่าเป็นห้างแบบใหม่ที่ไม่ใช่แบบเดิมๆนะ
ใช่ เหมือนเขายกทุกอย่างมาไว้ตรง ตรง ในเบ็ดเสร็จในที่นี่เลย แล้วก็จะมีโซนตรงอ่าอันนี้นะคะ ผีเสื้อแล้วก็ เดี๋ยวไปโยกแล้วมันก็จะมีปีกเนี่ยมันก็จะเป็นนั่งโยกแล้วก็ปีกเขาก็จะ
ขยับ
ขยับได้นะ นี่อันนี้เขาก็จะมีมุมอันนี้ด้วยนะ นั่งชิลของ CENTRAL WESTVILLE แบบว่า
ต้องเย็นๆหน่อยนะ
ใช่ช่วงเย็นเนี่ย
ลานเบียร์ปะเนี่ย
เออคล้ายๆลานเบียร์คล้ายๆลานฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ย เออ นี่แล้วก็นี่เลย
รถโกคาร์ท
โกคาร์ท ค่ะเราก็มานั่งตรงลานที่เขาจะแสดงดนตรีแต่ว่าตอนนี้เรา มานั่งกินอันนี้
มันคืออะไรเอ่ยข้าวปั้น
หมู เป็นข้าวปั้น โอนิกาสึไทยแลนด์นะคะ อันนี้เราสั่งเป็นหมูผัดซอสโคจูซังมา เราก็ได้โปรหนึ่งแถมหนึ่ง หอมหอมมากเดี๋ยวเราจะชิมนะคะแล้วก็เราได้ น้ำ ก็โปรหนึ่งแถมหนึ่งเหมือนกันเราสั่งเป็นสตรอเบอรี่โยเกิร์ตแล้วก็มะม่วงโยเกิร์ตอร่อย
นั่งกินอยู่หน้าเวทีเลย
นั่งอยู่หน้าเวทีแต่ว่า เขาจะมีแสดงดนตรีสดด้วยนะคะข้างบน เดี๋ยวให้ดูหน้าตา นี่ เขาจะห่อสาหร่ายมาอย่างนี้เนาะ
โอ้โหข้าวปั้นใหญ่มาก
เขา เขาไม่ได้เป็นข้าวปั้นยักษ์
ร้อนไปละ
อืม
ดูข้างในเลยข้างในอ่ะดูข้างในอ่ะนี่
ข้างในก็จะมี หมู โคชูจังแล้วก็ผักไข่ดาวแล้วก็เครื่องเทศอร่อย ขอกินก่อนนะ วันนี้นะคะเราก็ลากันไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะเจอกันคลิปต่อไปนะคะก็ถ้าใครนะคะที่อยากจะลองมาเดินที่ CENTRAL WESTVILLE ราชพฤกษ์ก็อย่าลืมแวะมานะคะก็คือของหลากหลาย น่ามามากๆนะคะแล้วก็พาสัตว์เลี้ยงมาเดินเล่นหรือว่ามาเดินช้อปปิ้งกันนะคะมาออกกำลังกายก็ได้ค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ